การดำเนินโครงการการเพิ่มมูลค่าฟางข้าวด้วยนวัตกรรมการผลิตแผ่นเยื่อฟางข้าวและวัสดุก่อสร้างมวลเบาเพื่อลดมลภาวะสิ่งแวดล้อมในภาคเหนืออย่างยั่งยืนจากการที่สภาเกษตรกรจังหวัดลำพูนได้มองเห็นโอกาสในการสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรจากการแปรรูปฟางข้าวซึ่งเป็นวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรให้เกิดมูลค่าจึงได้ประสานความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่และทำให้เกิดการผลักดันการลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการโครงการการเพิ่มมูลค่าฟางข้าวด้วยนวัตกรรมการผลิตแผ่นเยื่อฟางข้าวและวัสดุก่อสร้างมวลเบาเพื่อลดมลภาวะสิ่งแวดล้อมในภาคเหนืออย่างยั่งยืนระหว่างสำนักงานสภาเกษตรกรแห่งชาติกับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เมื่อวันที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่ง เอ็ม โอ ยู ฉบับนี้เป็นจุดเริ่มต้นให้เกิดการอบรมเชิงปฏิบัติการการถ่ายทอดเทคโนโลยีการพัฒนานวัตกรรมการผลิตเส้นใยฟางข้าวและวัสดุก่อสร้างมวลเบาเมื่อวันศุกร์ที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในพื้นที่นำร่องของสภาเกษตรกร แปด จังหวัดภาคเหนือตอนบนโดยท่านประภัสปัญญาชาติรักษ์ประธานสภาเกษตรกรแห่งชาติได้นำกลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกข้าวในพื้นที่ แปด จังหวัดภาคเหนือตอนบนและผู้สนใจจากทั้งภาครัฐและเอกชนเข้าร่วมการอบรมเชิงปฏิบัติการอาทิเช่นผู้แทนจากเทศบาลตำบลป่าซางและจากบริษัทยิบอินซอยจัดขึ้นโดยศูนย์วิจัยข้าวล้านนา มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ นำโดยรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ชนาการเทโบ พรหมอุทัย ผู้อำนวยการศูนย์ พร้อมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์สุทธพัฒน์คำไทย อาจารย์ประจำคณะอุตสาหกรรมเกษตร เป็นวิทยากรถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิตเส้นใยฟางข้าว เป็นเยื่อฟางข้าว และกระดาษฟางข้าว ในการนำไปแปรรูปเป็นภาชนะบรรจุอาหารจากฟางข้าวและอบรมเชิงปฏิบัติการ การถ่ายทอดเทคโนโลยี การผลิตวัสดุก่อสร้างมวลเบาจากฟางข้าว โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ธีวราสุวรรณ อาจารย์ประจำคณะวิศวกรรมศาสตร์ เป็นผู้ถ่ายทอดเทคโนโลยี การผลิตวัสดุก่อสร้างมวลเบา จากฟางข้าวนำไปผสมคอนกรีตอัดขึ้นรูป เพื่อเพิ่มมวลความแข็งแรงและความยืดหยุ่นในวัสดุก่อสร้าง ซึ่งความน่าสนใจในการอบรมครั้งนี้ คือการแปรรูปฟางข้าวเป็นแผ่นกระดาษฟางข้าว และจากการศึกษานักวิจัยพบว่าฟางข้าว หนึ่งพัน กิโลกรัม จะนำมาทำเป็นเยื่อกระดาษฟางข้าวได้จำนวน สี่ร้อย กิโลกรัม และจำหน่ายได้ในราคา สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม จึงจะขอเปรียบเทียบรายได้จากการขายข้าวเปลือกสดพันธุ์สันปะตองหนึ่งของชาวนาในตำบลป่าซางโดยหากปลูกข้าวหนึ่งไร่ ราคา หกบาทแปดสิบ สตางค์ต่อกิโลกรัม ชาวนาจะได้เงินอยู่ที่ หกพัน หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ซึ่งเกษตรกรสามารถนำฟางข้าวมาจำหน่ายในรูปแบบฟางก้อน ขายก้อนละ สี่สิบ บาท จะได้เงิน หนึ่งพันสี่ร้อย บาท แต่หากนำมาพัฒนาต่อยอดทำเป็นเยื่อกระดาษฟางข้าว ขายในกิโลกรัมละ สามสิบ บาท จะได้เงินอยู่ที่ แปดพันสี่ร้อย บาท หรือถ้าพัฒนาขึ้นรูปเป็นภาชนะบรรจุอาหาร จะได้ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ชิ้น จำหน่ายชิ้นละ แปดถึงสิบ บาท คิดเป็นเงิน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท จะเห็นว่าเกษตรกรมีช่องทางรายได้เพิ่มขึ้น เมื่อเปรียบเทียบกับการขายข้าวเปลือกเพียงอย่างเดียวสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดลำพูน ขอนำเสนอกระบวนการแปรรูปที่ชุมชนสามารถดำเนินการได้ด้วยวัสดุอุปกรณ์ที่มีทั่วไป โดยมีขั้นตอนการทำดังนี้ เตรียมฟางข้าว หนึ่ง กิโลกรัม ตัดให้สั้นประมาณ สอง เซนติเมตร และเตรียมโซดาไฟประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ กรัม ละลายในน้ำ สิบห้า ลิตร นำฟางข้าวไปบ่มในสารละลายโซดาไฟที่อุณหภูมิ แปดสิบ องศาเซลเซียส ระยะเวลา สิบสอง ชั่วโมง หรือจะบ่มที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อย องศาเซลเซียส ในระยะเวลา หนึ่ง ชั่วโมงก็ได้ค่ะ และเมื่อบ่มเสร็จฟางจะมีลักษณะเปื่อยและยุ่ย ให้นำมาล้างให้สะอาด โดยสังเกตจากเยื่อฟางจะไม่ลื่น และน้ำที่ล้างออกมาก็จะมีลักษณะใสค่ะทั้งนี้หากต้องการทำเป็นแผ่นกระดาษทันที ให้นำเยื่อมาเทลงบนตะแกรง เกลี่ยเยื่อให้ทั่ว แล้วนำไปตากหรือถ้าต้องการเก็บเป็นเยื่อแห้งก่อน ก็ให้นำเยื่อไปผึ่งแดดให้แห้ง แล้วเก็บในถุง หากจะนำเยื่อแห้งมาทำเป็นแผ่นกระดาษ ให้นำเยื่อแห้งมาแช่น้ำ แล้วปั่นเยื่อให้แตก จากนั้นนำเยื่อที่ได้มาเทลงบนตะแกรงแล้วตากแห้ง ในนามของสภาเกษตรกร แปด จังหวัดภาคเหนือตอนบน และศูนย์วิจัยข้าวล้านนา มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าความรู้ในการอบรมครั้งนี้จะสร้างโอกาสให้กับเกษตรกรผู้ปลูกข้าว เพื่อสร้างรายได้เพิ่มขึ้น ซึ่งความรู้ดังกล่าวยังสามารถพัฒนาต่อยอดเป็นภาชนะบรรจุอาหารที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอีกด้วย
นะครับมันก็จะกลายเป็น เยื่ออยู่ อืม นะครับ เดี๋ยว
วิธีการเดียวกับทำกระดาษสานั่นแหละ
ครับ
อ่า
เดี๋ยวดูที่น้องเขาล้างตรงนี้ก็ได้ครับ